ผมมันเห็นพอดี ยิงโดนไปนิดเดียวเองซ้อนหนึ่ง
เมื่อกี้กูเกือบได้3แล้วแต่แม่งใครมันระเบิดหน้าต่างไอ้เลนไอ้แฮตตรงนั้นวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งมันยิงกูได้เลยเนี่ย สวยมากสวย
ไอ้เหี้ย
เต็มตีน
โอ้โหมือวางเหี้ยอะไรเยอะแยะเลยไอ้สัตว์
คอมโบไอ้สัตว์คอมโบ
ไม่จบ
สุดท้ายมันอยู่ห้องไอ้เนี่ยห้อง
ไอ้เหี้ยฉาบภารกิจให้กูเลย ไอ้เหี้ยกระจกเต็มแบบหลบที่ไหนไม่ได้เลยกระจกแม่งเต็มแบบเลย
เออเหี้ยมันดูโล่งมากเลยนะ
มันจะมีบางตัวที่มี skin เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยมิวมันมี skin เฉพาะเห็นปะ
เออแอดก็น่าจะมีนะในหนังสั้นมันโคตรเด่น
เดี๋ยวนะ
มันมีเฉพาะบางตัวไว้ที่เป็นของอีเวนต์
ตีกับ
รอดูกันรอดูกัน
เฉพาะใน Battle Pass นะ
นั่นนะนั่นนะ
นั่นนะ
เย็ดแค่ทีนี้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่การแข่งขัน
ไม่มีไอ้เหี้ยไม่มีบทภาค
โอลิมปิกเกมหน้าหนาว
โอลิมปิกเหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวนะ มันต้องมี
ใครชนะได้ค้อนสเลด
ไม่ใช่เหรอ
โปรเทคเหี้ยตื่นเต้นว่ะ
ฟินก้าบูเลือด
แอก
ฟินก้าบูเลือด
ไม่น่าเลยแค่เป็นก้าวเลือดไม่ตาย
ไอ้มิว
กูโดนยิงไล่หลัง
ระวังน็อกนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ล้มว่ะ
บูเลือด
ไอ้เหี้ยสองตัวสองตัว โอ้โหอยู่ข้างในแล้วเนี่ย ทำไมมันเห็นสว่างจังอะ
มีคนเหยียบก้อน
สวยเต็มตีน
น็อกตายน็อกตาย
กล้าตัวท้าย
รอบูเลือดเลย กลัวอ้อมมาสิง เอ้ยไม่อ้อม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 สวย
นี่อ้อมนี่ไอ้สัตว์หลังเสาเป็นเหตุ ตาเอ๋ตัวเอง
ไอ้เหี้ยเอาตูดออกไปรับดิสัตว์
ได้ผลไอ้เหี้ยกูมายืมใช้หน่อย
ครับทุกคน มันเป็น site ที่อยู่ข้าง site แรกเราอะ
ไม่รู้ตรงนี้มันไม่มีหน้าต่างกูอยู่แล้ว
เพนเฮาส์กับ VIP คือห้องอะเหมือนเดิมแต่หน้าต่างไม่เหมือนเดิมแค่นั้นแหละ
ไม่ได้ยินเสียงตีนคนเร็วจังวะ
เสียงกูเองแหละ โลเข้ามาแล้วไอ้สิงโลเข้ามาแล้ว ไอ้หน้าไอ้หน้า มีใช่ไหม สวยสิงตัวเลยสวย
สองตัวสองตัวสองตัว บิดบิดบิดระวังหนุนหนุนมีบิด
เฮ้ยกูเล่นกล้องน้ำพี่อะไร
สวย เออสวย
รอดได้ยังไงวะ
ตัวนี้ตัวมันอ้อมไปตัวมันอ้อมไปไหนไม่รู้อยู่ตรงนั้น
อ้อมหลังระวังสิง
ทำไมหนุนหลังเข้านัด กูเห็นนะหนุนกูเห็นนะกระสุนหมด รีก่อนรีกันเลยรีเขาจะสู้ เออสวย
หลังใครวะ
เกม
หลัง
เออ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
หรือว่าในสถานที่แห่งใหม่เราต้องใช้สปาร์ตัน
ใต้ดิน
ใต้ดิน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  ว่าไงสปาร์ตัน
พลังให้กูบูทพลังให้ไอ้แทชเชอร์ดีกว่าไม่มีแทชเชอร์แม่งแบนตายสิ
เออกด
ขี้ขาดถอยไป
เย็ดเคขี้แตกมาแล้ว
เย็ดเคกูชอบท่านี้ว่ะแม่งเหมือนท่าไอ้เหี้ยใน Pacific Rim
โซเฟียมี skin กูใช้แล้วมาไอ้สัตว์
แค่แค้นกูชัดๆไปทางไหนกันเพื่อนไปด้วยไปทางไหนกัน ไปด้วยไปด้วย
ลุย
ดีมคัมทู
ไอ้เหี้ยหลงแบบ
สวนผลไม้เข้าทางนี้เลยละกัน เตรียมบวก
อยู่หน้าไซต์ละ
รอเฮียอะไร
สวยกูดูตูดมึงเองหนุน
ตอนแรกก็ล่อไอ้เหี้ย มีเมโลซี่นั้นระวังตรงนั้น
ขวาขวาชิดขวาชิด อุ้ยเจียกูโดนยิง
ไหนไว้หา
ซ้ายชิดสิง ไปแฟด
โอ้โห แม่งมันดักอยู่แล้วฝากด้วยสหาย
ไปไม่ได้เพื่อน
นั่นโดนลุมไอ้นั่นโดนลุม
ไอ้เฮียเอ้ย
เราก็ต้องยิงคนก็ต้องยิง
ไอ้เหี้ย skin ทับ skin เลย
เดี๋ยวไม่ต้องพูดช่วยหนุนช่วยหนุนดูกล้องโอ้โหไม่มีหา
เหลือฟอส
ขวามึง
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
อยู่ล่องอีกไอ้สัส
ไม่มีใครเล่นคาเมล่าแกวะ
ดีแล้ว
ไอ้เหี้ยโล่ง
ไม่มีครับแล้ว
เฮ้ยแต่ห้องมันมืดนะเว้ยหนุนคาเวล่าน่าจะเหมาะ
เฮ้ยลงทางไหนวะเนี่ย
โดยสว่านลงตรงกลางตรงกลางแต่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 
ชิป
แต่แต่ ไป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  ไอ้หาต้องห้อยทุกอันเลย
เฮ้ยกูไม่รู้หรอว่ามาที่ไหนกันเอ้ยเซอร์ไพรส์
สิ่งกูวิ่งตัดนะ
อุ้ยตกใจเกือบยิงเลยกูอยากได้ที่เจาะเนี่ยเจาะได้ปะวะ น่าจะได้น่าจะได้
พื้นปูนไหมเหรอ
ได้
ไอ้เหี้ยพื้นไม้แต่กูนึกว่าปูน
กูไง
โดน
วาเดน
กูจะยืนนิ่งทำไมวะเนี่ยกูเป็นฝั่งบุก
อ๋อนี่ไง ถ้ามึงลงไปอะข้างซ้ายมันจะเป็น
นั่นเห็นแล้วเปล่า
โล่นะ
เจ็บตีนเจ็บตีนบอลเล่นเจ็บ
Warden Warden ตาย Warden ตาย
ครับทุกคน
ข้างกูหนึ่งตัว
ไปเลยทุกคนเราจะไปสวนผลไม้
แคทแคทอยู่กับกูแคทเฮ้ยสองตัวสองตัวอยู่ห้องครัว สองตัวอยู่ห้องครัว
นั่นสวยสวย
แคลชจ๋า
หาตัวท้ายหาตัวท้าย
ไอ้ฮานี่แย่งกูเฉยเลย
แคลชจ๋ากูได้ MVP
ไอ้เอ้ยกด Caps Lock ทำไมวะเนี่ย
เย้เด้อ
โคตรเท่
อย่าเดา อย่าเดา
และแน่นอน
โคตรเท่เลยครับ
เด็ดเค
เอ้ยกูบอกแล้วหนุนโอลิมปิกเชื่อกูยัง
โอลิมปิกพ่อเอา
เดี๋ยวก็
หน้าต่างหน้าต่าง
หน้าต่าง
คนล้มตรง
ปาดปาด interrogate interrogate
ปาดสวย
โหจะทำยังไงได้ไอ้เหี้ยยอมแพ้ไปเถอะ ไม่ได้
ไม่แน่หรอกมันไม่ยอมหรอก
คือแบบเปลี่ยนทางบ้างอะ
ไอ้เหี้ยโดนมึงเองออเดอร์คิวกู
ลูกซอง100 เมตรไอ้เหี้ย
มันโลแล้วไอ้เหี้ย
ยังฝืนเล่นแถวนี้อีก
กู assist หนึ่ง
มันหนีไม่ได้แล้วเว้ย
มันไม่ทันแล้วมิวมันโดนเปิดหน้าหลังแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโดนมีล่า
เฮ้ยระวังเข้าหลัง มีเสียงมาละ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
อุ้ยเด็กเหี้ยเอ้ยทำไมกูไม่รอวะ timing อีกแล้ว แอดแอด
ไม่ปล่อย เฮ้ย โคตรเอาจังวะ
บ่อยอีกแล้วเหรอ โอ้ตัดโตะ
ไอ้เหี้ยคราวนี้กูไม่ใจร้อนเลยไอ้เหี้ยกูจะไม่ออกมาเองรอให้มันมาเหี้ย
เชี่ยหน้าห้องแล้วฝั่งซ้ายกูขอดูซ้ายก่อนนะ
เออดูไว้ดูไว้ดูไว้
เหี้ยแม่งไม่อยู่นิ่งๆอ่ะ
ดีโฟ
เฮ้ย เหี้ยฝั่งซ้ายก็มาไอ้สัตว์เลย
กดเอากดเอา
หานี่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ได้เหมือนกันจังหวะจากน่าเกลียดมากตอนนี้ แม่งชอบไปโผล่แบบว่าโผล่หน้าไปเจอพอดีเป๊ะ
อยู่ซ้ายชิดปะวะ
กูระวัง
ๆโอ้ยต้องเอาแล้วอ่ะต้องเอาแล้วอ่ะ
เฮียนี่ยิงกู เฮียมิล่าเรา
เอาเวลาอีกนิดนึง
อ๋อออกไปข้างนอก ขวาหน้าต่างเปิด
อุ้ย เร็วเร็วโอ้โหทันวะทันวะโอ้
สัตว์เอ้ย
ทันไม่ทัน
กูเก็บเอ็ดนะเนี่ย
ทำดีแล้วทำดีแล้ว ไล่ยิงกูอยู่ในเวน
อยู่ข้างในแล้วเหรอ
นี่รู้จักหมัดมวยเปล่า
ยัง
สวยหนุน
ไม่ตายอ่ะ
อยู่ไหนหนุนตัวท้ายอยู่ไหน
ตัวท้ายติดกำแพง สวย
แหกไปดิครับ ทีนี้กูได้พิมพ์ได้จริงๆได้ดี แม่งเอ๋ย ก็เทพพอตัวครับ
อ้าวกูพิมพ์ทีมเหรอ
มีแต่เทพีแห่งโชคชะตาไม่ยังเข้าข้างเราอะ
ดีดีนะ
เพราะมันเป็นจีจีแบบไม่เข้าใจเฮ้ยมันบายแล้ว เออมันรู้ว่าไอ้นันจะมา บาย
เออเถอะไปออกไปเพื่อนกูจะเข้า
ไอ้
ไอ้เหี้ยมึงนี่มึงอะไรวะ
เยดเดอร์เพื่อนเพื่อน
แต่พูด
นันทานเพื่อนรัก
แต่พูด
เอ้าไอ้เหี้ยกูกำลังจะปิดไปดูลากควาต่อเลย
จบแล้วจบแล้ว
ไอ้เหี้ย add friend กูใช่
โอ้โหแล้ว4 ทุ่มเป๊ะด้วยนะ
ได้เลยเพื่อน
ก็เป็นงานอ่ะ
add กูก็โอเคได้